Liu Yifei ถูกกล่าวหาว่ารังแกพนักงานหลังพนักงานได้ถูกไล่ออกเนื่องจากแสดงความคิดเห็นว่า Liu Yifei นั้นอวบชาวเน็ตแห่เห็นใจโดยไม่กี่วันก่อนนะครับผม Liu Yifei นั้นผมได้ตกเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งล่าสุดนะครับผมเธอนั้นทำการสวมใส่แบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งนั่นเองจนกลายเป็นกระแสไวรัลที่ทำให้แฟนๆนะผมแห่กันไปซื้อสินค้าตามแต่ว่ากลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับผมเมื่อพนักงานคนหนึ่งนั้นได้ใช้บัญชีทางการของทางแบรนด์และแสดงความคิดเห็นกับทางลูกค้าไปว่าคุณลูกค้านั้นใส่แล้วดูดีกว่าทาง Liu Yifei อีกเพราะว่า Liu Yifei นั้นใส่แล้วดูค่อนข้างอวบแม้ว่าพนักงานจะต้องการเอาใจลูกค้าแล้วผมแต่การทำเช่นนี้นั้นกลับทำให้แฟนคลับทาง Liu Yifei นั้นไม่พอใจไปอย่างมากจนได้กลายเป็นประเด็นดราม่าส่งผลให้ทางแบรนด์และผมต้องออกมาแถลงการขอโทษพร้อมกับขอโทษลูกค้าและแฟนๆและได้ประกาศว่าทำการไล่พนักงานคนดังกล่าวออกไปแล้วแม้ว่าแฟนคลับทาง Liu Yifei และผมจะพอใจกับผลลัพธ์นี้แต่หลายคนนั้นก็ได้แสดงความเห็นใจต่อทางพนักงานว่าพนักงานนั้นก็เป็นแค่คนทำงานแค่พยายามเอาใจลูกค้าแท้ๆแต่กลับได้ถูกแฟนคลับดารานั้นเล่นงานจนต้องตกงานถือว่าเป็นโชคร้ายเป็นอย่างมากแล้วก็ได้มีกระแสโจมตี Liu Yifei นะผมว่า Liu Yifei นั้นได้ใส่อำนาจความเป็นดาราในการรังแกพนักงานตัวเล็กซึ่งถ้าหากได้มองในอีกมุมหนึ่งนะผม Liu Yifei นั้นก็อาจถูกกล่าวโทษโดยไม่เป็นธรรมมากนะเพราะแท้จริงแล้วนั้นเธอไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเลยเรื่องนี้นั้นเป็นการตัดสินใจของทางแบรนด์เธอนั้นอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นและทุกอย่างนี้เป็นการตัดสินใจของทางแบรนด์เองซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมหลายคนนั้นก็ได้ตั้งข้อประเด็นว่าสุดท้ายแล้วใครผิดกันแน่โดยจริงๆนะผมพนักงานนั้นไม่ได้มีเจตนาร้ายไม่ได้ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงเพียงแต่วิธีการขายของพนักงานนั้นอาจจะดูไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าพนักงานนะผมได้ทำการเปลี่ยนคำพูดเป็นคำว่าใส่แล้วดูสวยเหมือนกับทาง Liu Yifei เลยก็อาจจะช่วยหลีกเลี่ยงปัญหาได้หรือบางคนนะผมได้แสดงความคิดเห็นว่าการที่แบรนด์สินค้านั้นตัดสินใจไล่พนักงานออกก็อาจจะดูรุนแรงจนเกินไปทำให้ Liu Yifei นั้นได้กลายเป็นจำเลยของทางสังคมทั้งที่เธอเพียงแค่ซื้อกางเกงตัวหนึ่งและถ่ายรูปลงอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแต่แท้จริงแล้วผมประเด็นสำคัญในเรื่องนี้นั้นไม่ใช่ว่า Liu Yifei นั้นถูกหรือผิดแต่เป็นเรื่องที่ทางพนักงานนั้นทำให้แบรนด์นั้นเสียชื่อเสียงซึ่งทำให้บริษัทนะผมต้องแก้ไขปัญหาด้วยการปลดพนักงานคนนี้ออกเพื่อรักษาภาพลักษณ์แต่ว่า Liu Yifei นะผมกลับกลายเป็นผู้เคราะห์ร้ายเนื่องจากความเข้าใจผิดของชาวเน็ตนั่นเองโดยชาวเน็ตบางคนนะผมได้มองว่าน่าสงสารพนักงานจังเลยที่ต้องมาตกงานเพราะคอมเมนต์เพียงแค่ไม่กี่คำแต่นี่อีกมุมหนึ่งนะผมคิดว่าพนักงานคนนี้นะทำให้ร้านค้านั้นสูญเสียยอดขายและชื่อเสียงของแบรนด์ส่งผลกระทบต่อพนักงานคนอื่นที่ได้ทำงานในร้านเดียวกันซึ่งเรื่องนี้ผมก็เป็นอุทาหรณ์สอนไว้ว่าการขายสินค้านั้นควรที่จะหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบหรือดึงอีกฝ่ายนะครับผมลงมาเพื่อยกให้อีกฝ่ายนั้นดูสูงขึ้นซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่นะผมไม่ชอบการขายแบบนี้และอาจจะส่งผลกระทบกับทางแบรนด์ได้